สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะในคลิปนี้ในช่องของเซียนหนุ่มนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ติดตามมาจากทางทางช่องของเรากิ๊กนะคะที่ยังรอคอยตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยอ่าต่องวดเนาะของวันที่หนึ่งสิงหาคมในคลิปนี้นะคะก็จะมีของปูศูนย์เจ็ดชอชัยชาญอ่าล็อกอุดรแล้วก็อเพชรแล้วก็ของล็อกเทียนทะเลนะคะ กับห้าเซียนเนาะกับหาเซียนในคลิปนี้นะคะก็แอดก็ได้ตัวเลขแนวทางมากับทยอยลงให้เนาะเบิ่งย้อนหลังกันได้เด้อค่ะสำหรับแนวทางใครที่หาไม่เจอเบิ่งที่หน้าปกได้ค่ะ เพราะว่าแอดเขียนให้อ่าแนวทางสื่อเซียนๆให้อยู่เนาะค้นหากันได้สำหรับทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดวันที่หนึ่งสิงหาคมกับรัฐบาลไทยกับทั้งหาเซียนกันเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะกับแนวทางงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะของปูศูนย์เจ็ดกับเขาที่เด่นนะคะเขาตัวเด่นเด่นที่สี่เนาะจับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะอ่าของปูศูนย์เจ็ดเพิ่นก็ให้มาที่หนึ่งสี่เนาะค่ะเลขออกหนึ่งอ่าเลขออกสองสี่กับแนวทางรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเนาะไปต่อไปใหม่กันบ่ค่ะไปต่อไปใหม่กับเตรียมตัวแคปหน้าจอกันเนาะสำหรับของปู่ศูนย์เจ็ดกับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเนาะค่ะไปต่อบรอซาเนาะรัฐบาลไทยของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะวิ่งบนล่างเนาะค่ะเด่นที่สองรองที่เจ็ดค่ะแล้วก็จะมีสูตรทำเงินเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเป็นตารางให้จับคู่ให้สูตรทำเงินจับคู่ให้สองตัวของปู่ศูนย์เจ็ดมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าสี่ค่ะเจ็ดสามกับแปดสี่เพิ่นตัดออกเนาะเพิ่นมาเพิ่นตัดออกอ่าสอบถามจากทางมาดามนะคะ ว่าเป็นแนวทางของเพิ่นกับปูศูนย์เจ็ดอ่าตัวใดเพิ่นที่เพิ่นตัดออกมักจะออกหรือใกล้เคียงเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นสถิติ ที่ได้รับต่อมาเนาะของปูศูนย์เจ็ดตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะอ่าลองมาลุ้นกันว่างวดนี้หนึ่งหนึ่งสิงหานี่จะไปต่อปังๆบ่เนาะสำหรับแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดกับเลขเด่นเด่นที่สองเนาะค่ะสองตัวเน้นที่เจ็ดสองอย่างเดียวอย่าลืมไปกลับด้วยค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดอ้าวแคปหน้าจอไปต่อเนาะค่ะมักกะจัด ชอบก็จัดเนาะรัฐบาลไทย ไปต่อที่ชอชัยชาญ รัฐบาลไทยของชอชัยชาญกับรุดเนาะค่ะไม่เข้าเนาะบ่ผ่าน สำหรับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมา ไอ้เบิ่งย้อนหลังจักหน่อยบ่เนาะ เอาเดือนเพราะว่าย้อนหลังล็อกกิกเอาออกเนาะ เลยเลยย้อนหลังให้แค่ตัวเดียวอ่ะงวดเดียว งวดเดียวบ่เข้าเนาะค่ะ ให้ห้าหกออกสี่หกเนาะงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมอ่ะงวดนี้ก็หลุดเหมือนกันเนาะไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ แนวทางของชอชัยชาญเนาะค่ะวิ่งบนล่างเด่นที่ห้ากับหกค่ะงวดนี้ เด่นที่ห้ากับหก สองตัวมีห้าหกห้าสี่ห้าสาม หกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกสี่ค่ะเน้นที่ห้าหกห้าสามหกศูนย์หกสี่ค่ะ สำหรับเลขสองตัวสี่หางที่เป็นตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะ สามตัวมีห้าหกศูนย์หกห้าสามหกห้าหกเน้นที่ห้าหกห้าสามค่ะเน้นที่หกห้าสามค่ะสำหรับของชอชัยชาญรัฐบาลไทยเด่นที่ห้ากับหกนะคะเด่นที่ห้ากับหกสองตัวเพิ่นเน้นที่ห้าหก ห้าสามหกศูนย์หกสี่สามตัวเน้นที่หกห้าสามค่ะ แคปหน้าจอ มาต่อที่ล็อกอุดรนะคะเนาะ มาไปต่อกับล็อกอุดรค่ะอันนี้เป็นงวดเก่าเพิ่นนะคะของวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา ให้บนเด่นที่แปดล่างเด่นที่ห้าเนาะ หลุดไปไม่เข้าเนาะค่ะบ่ผ่านสำหรับแนวทางที่ผ่านมา อันล่างก็ให้ห้าสองออกสองหกเนาะค่ะ ล่างให้ห้าสองออกสองหก หลุดไปเนาะหลุดไปหลุดไปหลุดไปแต้ม ต่องวดค่ะสำหรับรัฐบาลไทยของเลขล็อกอุดรวิ่งบนล่างเด่นที่หกกับแปดค่ะ เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะเด่นที่หกอ่ะเด่นที่ศูนย์กับแปดบอกค่ะคนเนี้ยต้องขออภัยหลายๆเด้อเด่นที่ศูนย์กับแปดสองตัวมีหกศูนย์หกหนึ่งหกแปดแปดสี่แปดสามแล้วก็แปดศูนย์ค่ะเน้นที่หกศูนย์หกแปดแปดสี่แล้วก็แปดศูนย์ค่ะสำหรับเลขสองตัวสี่หางตัวเน้นเนาะค่ะ สามตัวก็มีศูนย์แปดสามแปดหกศูนย์หกแปดหก เน้นที่หกแปดหกค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย ของเลขล็อกอุดร เด่นที่ศูนย์กับแปด สองตัวเพิ่นเน้นที่หกศูนย์ หกแปด แปดสี่ แปดศูนย์ค่ะ สามตัวก็เน้นที่หกแปดหกเนาะ ใครชอบ จัดไปค่ะสำหรับของเลขล็อกอุดรมักบ่ใกล้ตัวเลขแนวทางใกล้เคียงกับ เอฟ ซี แฟนคลับติดตามหรือนอนฝันฝันดีตรงกันบ่เนาะ อันแนวทาง รัฐบาลไทยก็จะลงเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าเพราะว่าเซียนๆเพิ่นก็ยังให้มาบ่ครบบ่หมดกันทุกคนดอก แต่ว่าแนวทางของ อ่าเซียนๆที่เพิ่นเข้าเพิ่นก็ฟ้าวลงให้อยู่เนาะ เพิ่นฟ้าวลงให้ล็อกกี้ก็ลงให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแนวทางอ่าดูย้อนหลังได้เนาะ บ่มีคลิปอื่นปนแน่นอนสำหรับในช่องของเซียนหนุ่มก็คือรัฐบาลไทยอย่างเดียวจะได้เบิ่งกันง่ายๆเนาะ ไม่ปนไม่เอาอะไรมาปนเนาะรัฐบาลไทยก็คือรัฐบาลไทยลาวพัฒนาก็ฝากติดตามทางช่องของล็อกกี้พร้อมเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะลาวก็ส่วนลาวเนาะคือลาวอย่างเดียว อ่าของอเพชรเนาะของอเพชรก็หลุดเนาะค่ะ ให้แนวทางมาสามสี่จับคู่ให้สามสี่ออกสองสี่เนาะ กับแนวทางของอเพชร ให้สามหกให้สามสี่ออกสองสี่กับสองหก น่าเสียดายเหมือนกันของอเพชร หลุดเกินไปอย่างละแต้มทั้งบนทั้งล่างเลย มาต่อค่ะรัฐบาลไทยของอเพชรวิ่งบนล่างเด่นที่สี่กับหก สองตัวมีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้าเน้นที่สี่แปด สี่ศูนย์ หกสามแล้วก็หกห้าค่ะเน้นสี่หางสำหรับเลขสองตัวเนาะค่ะสามตัวมีสี่หกสาม หกสี่ศูนย์ สี่หกสี่เน้นที่สี่หกสี่ค่ะ สำหรับเลขสามตัว ของอเพชร กับรัฐบาลไทยต่องวดเด่นที่สี่กับหก สองตัวเพิ่นเน้นที่สี่แปด สี่ศูนย์ หกสาม หกห้า สามตัวก็เน้นที่สี่หกสี่ค่ะ ต่อที่ ล็อกเทียน ล็อกเทียนเพิ่นก็แยกบนแยกล่างให้เนาะ บนวิ่งห้าล่างวิ่งศูนย์บ่เข้าเนาะค่ะสำหรับวิ่งห้าบนเพิ่นก็เน้นที่ห้าสองออก สองสี่เนาะ น่าเสียดายอันนี้ก็เลยของเพิ่น ของล็อกเทียนทะเล งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เข้าเต็มเต็ม อ่าเข้าเป็นตัวกลับเนาะแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะสำหรับแนวทางของล็อกเทียน วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเลยหลุดเนาะค่ะหลุดไปไปต่อกับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างของล็อกเทียนเด่นที่สี่กับหกค่ะ สองตัวมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สอง หกสี่ หกสอง แล้วก็หกหนึ่งค่ะเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ หกสี่ หกหนึ่งค่ะ สำหรับเลขสองตัวสี่หางกับตัวเน้นเพิ่นเนาะ เลขสามตัวมีสี่สี่ศูนย์ หกสี่สอง สี่หกสี่เน้นที่สี่หกสี่ค่ะสำหรับ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะ อ่ะ เหมือนเดิม เพิ่นเน้นที่สี่กับหกเนาะสองตัวเน้นที่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ หกสี่ หกศูนย์ค่ะสามตัวเน้นที่สี่หกสี่กับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของล็อกเทียน ชอบก็จัด มักจัดไปค่ะเลขผู้ใดตรงใจ ตรงอกตรงใจรักเดียวใจเดียวหรือมองของเซียนใดอยู่มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเนาะอันนี้ของ ล็อกเทียนแล้วก็อเพชร เลขล็อกอุดร ต่อชัยชาญ แล้วก็ปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อทันบ่ทันเนาะแคปเอาให้ทันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณที่ เอฟ ซี ยังรอคอยและก็ติดตามรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับคนใหม่ อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์กับทางช่องนี้นำด้วยนะคะเพิ่งเพิ่งมาใหม่เนาะ ค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากเซียนเซียนเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องบ่เป็นบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาทางช่องเรากิกกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ